สวัสดีค่ะ วันนี้ ร้อยแปด Ribbon พาเข้าครัวทำอาหารนะคะ เมนูวันนี้คือ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ พริกกระเทียมสับแบบหยาบนะคะ ไม่ละเอียดมาก หมูสามชั้นก็หนึ่งกิโลค่ะ ใส่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยค่ะ หมูสามชั้นหั่นชิ้นหนึ่งกิโลค่ะ ใครไม่ชอบหนังหมูก็แล่ออกก็ได้นะคะ จะได้ไม่แข็ง เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา ผัดจนแห้งเลยนะคะ พอน้ำแห้งหมดแล้ว เราก็โรยเกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นมากนะคะ ทอดจนแห้งเลยนะคะ ระหว่างนี้ถ้าแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เนื้อหมูจะได้ไม่แข็งค่ะ ระหว่างนี้น้ำมันก็จะรีดออกมานะคะ กระเทียมสับแบบหยาบค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เอามาผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่เพิ่มลงไปค่ะ อันนี้ใส่ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะค่ะ รากผักชีสับแบบหยาบค่ะ เพิ่มกลิ่นความหอมนะคะ ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ระหว่างนี้เราก็ชิมรสดูว่าเราชอบไหม เค็มเกินไปหรือเปล่า โรยเกลือลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกสับค่ะ สับแบบหยาบนะคะ ไม่ต้องสับละเอียดมากค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ผัดคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เนื้อหมูสามชั้นก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ไม่แห้งเกินไปค่ะ เสร็จแล้วตักใส่จานค่ะ นี่เป็นไงคะ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ ร้อยแปด Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำอาหารเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ